และสำหรับช่วงนี้ทั้งห้าคนจะพาคุณไปซิ่งในงานปาร์ตี้ที่มันที่สุดนะไปเต็มที่จ้าน้องจ๋าไปสงครามแห่งปืนฉีดน้ำกับแฟชั่นแซ่บๆโชว์หุ่นเย้ายวนของหนุ่มสาวเกาหลี ปาร์ตี้ที่เต็มไปด้วยเสียงเพลง อี ดี เอ็ม และฮิปฮอปย่ออ้าวเดี๋ยวไหนอะปืนฉีดน้ำสะสาวสาวแซ่บแซ่บแซ่บมันไปไหนอะเพลงตืดๆอะเอ้าแล้วไหนจะ dance สุดเหวี่ยงกันด้วยเอ้าเอ้ามันนี่ที่ไหนอะเอ้าใช่ไหมเนี่ยเอ้า
แต่ว่าเราอาจจะมาผิด
ไม่ใช่แล้วแม่งไม่มีผู้ชายไม่ได้หมายความว่าเรามาหาผู้ชายนะ
ผิด ผิดฮอลหรือเปล่า
แต่มันไม่มีผู้ชายเลยไง
เรามาผิดฮอลหรือเปล่าพี่
อันนี้
เออดูพี่เต๋อสิ เสื้อกล้ามนี่ก็เสื้อกล้ามคือ
ผมว่าผมว่าพี่ไอไม่เนียนแล้วเว้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยหน้าหน้าหลุดมากเลยเว้ย
ไม่ใช่ ไม่ได้หลุดคือมันคือเรียลิตี้เว้ยเราไม่รู้
หน้าหลุดเว้ย มันเลียวไปปะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นมัน real มากเว้ย คือ Waterbomb มันมีแน่ๆแต่มันอยู่ไม่น่าพลาดเท่านั้นเอง
เข้าไปถามเขาแล้วไม่มีใครรู้ภาษาอังกฤษอ่ะ
คงแค่ผิดที่เฉยๆอ่ะมันอยู่แถวนี้แหละ
อ่ะเดี๋ยวลองภาษาอังกฤษเราบ้านๆดู
อ่ะ
คุณผู้ชมครับภาพเหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆไม่มีการเตรียมใดๆทั้งห้าคนเนี่ยเตรียมตัวมาเปียกเต็มที่นุ่งน้อยห่มน้อยแต่สถานการณ์พลิกผันให้พวกเขามาผิดที่ผิดงานหรือจำวันผิดเออยังไงก็ไม่รู้เออกันทั้งทีมงานทั้งพิธีกรกันเลยนะจ้าเออแล้วจะยังไงต่อเนี่ยเกมพลิก
ยังไม่ทันเข้างานก็พีคแล้ว เพราะว่าทางเรานะครับได้ตระเตรียมทุกอย่างเป็นอย่างดีนะฮะ เพราะว่าเราเป็นรายการเรียลิตี้นะฮะ ทุกอย่างได้ทำการ fix ไปหมดแล้วนะฮะ แต่ว่า moment ที่เราไปเจอ Waterbomb นะฮะ เราไปผิดที่ครับ มาถึงที่ เขาเรียกว่าก่อนเข้างาน Waterbomb ซึ่งมันอยู่อีกฟากหนึ่ง แล้วรถบัสเนี่ยมาส่งอีกฟากหนึ่ง แล้วเราเนี่ยแต่งตัวกันพร้อมจะไปลุยงาน Waterbomb เป็นเสื้อกล้าม พี่เต๋อเนี่ยเสื้อกล้ามสีขาวเลยผมจำได้กางเกงลายดอกรองเท้าแตะทุกคนเนี่ยแต่งตัวกันห่วยมาก ก็ไปถึงหน้างานเฮ้ยอะไรวะ Waterbomb ทำไมทุกคนมันแต่งตัวกันแบบเหมือนจะมาดูคอนเสิร์ตอะไรสักอย่างหนึ่งแบบแต่งตัวเต็มชุดเต็มยศเลยเราไปยืนเก้ๆกังๆเออเอออยู่อ่ะ อันเนี้ย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยโดนแกล้งหรือเปล่าแต่ความจริงคือไม่ได้โดนแกล้งแล้วมาร์ทเนี่ยก็คิดว่าผมแกล้ง ซึ่งผมก็บอกมาว่าเฮ้ยไม่ได้แกล้งเว้ยอันเนี้ย งงจริงหน้าทุกคนที่เอ๋อออกมาอย่างเพชรอย่างเงี้ยเพชรเอ๋อมาก
มีคนไทยที่นี่ปะนี่ไงคนไทยที่นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาบอกว่ามีงานคอนเสิร์ตครับผม
สวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ
นี่มันงานอะไรคะ
วันนี้มีคอนเสิร์ตนะคะเซเว่นทีนสามคน
อ่า
กำลังดังเลย เป็นไอดอล
แล้วแล้วมันมีงานเกี่ยวกับเล่นน้ำอ่ะ
เฮ้ย ที่นี่เหรอ มาผิดเปล่า อ้าว
นั่นไง
เฮ้ย
นั่นไง
มาผิดเปล่า
ผิดชัวร์นะครับ
อ้าว เอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
มีแต่คอนเสิร์ตเข้ามาดูคอนเสิร์ตกัน
เดี๋ยว เต๋อยังไงเนี่ยเขาบอกมีแต่คอนเสิร์ตพี่เต๋อ
ได้เนี่ยน้องเขาบอกมีแต่คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตเนี่ยค่ะเซเว่นทีน
คุณผู้ชมครับ และแล้วด้วยสายตาราชสีห์ล่าเหยื่ออันแสนเฉียบคมของมาร์ชก็เหลือบไปเห็นเห็นเห็น เห็นสาวเกาหลี เดินถือปืนฉีดน้ำเดินผ่านมาแต่ไกล มาร์ชจึงวิ่งปรีเข้าไปถามจนได้ว่างาน Water Bomb เนี่ยอยู่ข้างในต้องเดินต่อไปอีกหน่อยก็จะถึงแล้ว เอ้า รออะไรไปซิ่งกันเลย จุกรู
เอาละฮะในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงงาน Water Bomb แล้ว พูดถึงงานก่อนไหม ฉีดซะหน้าเปียกเลยเนี่ย อยู่ที่งาน Water Bomb นะฮะถือว่าเป็นงานสุดยอดโคตรฮอตของซัมเมอร์ที่
งานนี้เป็นยังไงบอกไป
ใช่ครับ
โซลหรือว่าที่เกาหลีใต้ตอนนี้นะครับ เพราะในงานเองเนี่ยมันจะเป็น Music and Performance นะฮะมันจะเป็นความมันที่หนุ่มสาวเกาหลีใต้เนี่ยเขามาระเบิดความมันกันที่นี่
ใช่
เข้างานมาง่ายๆเนี่ยนะฮะมันจะมีการแบ่งเป็นสองทีมด้วย
ครับผม
ทีมน้ำเงินเป็น อี ดี เอ็ม
เอ็ม
ใช่
ทีมแดง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ซึ่งคือผมพี่เต๋อแล้วก็น้องมาร์ทนะฮะทีมน้ำเงิน
สายตื้อสายตื้อ
สายตื้อสายตื้อ
ส่วนทีมแดงนะเป็นใครครับ
คือฮิปฮอป
ย่อย่อเจ็บไปมาจะแปดเจ็ดสิบแปดเจ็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 ดแปดแปดแปดเจ็ดแปดย่อย่อ
เอ้ย
สามสามสาม
ได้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 ถ้าอย่างนั้นพี่เรียกว่าฮิปฮอปก็ได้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 
และในงานนะฮะจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับสองฝั่งนี้ก็ยิงกันแล้วก็ยิงกันเอง
เออ
ใช่
ใช่แล้วนะฮะในงานก็จะมีการ battle กันเล็กน้อยระหว่าง อี ดี เอ็ม แล้วก็ ฮิปฮอป
ถูกต้องครับแล้วซึ่งในงานก็จะมีดีเจชื่อดังมากมายเลยนะครับผมมีทั้งแบบของเกาหลีเองแล้วก็ของระดับโลกด้วย
ประกอบด้วยประกอบด้วยใครบ้าง
ประกอบด้วยดีเจคิม
อันนี้
ดีเจลีดีเจคิมดีเจลีดีเจคิม
ดีเจลี่
ดีเจลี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 คิม
ไม่เมื่อกี้เพชรกับผมเนี่ยไปดูมาแล้วเห็นดีเจปาร์ค
ใช่ดีเจปาร์คด้วยผมชอบเจปา
เจปาร์คนี่โคตรเจ๋ง
อ่ะดีเจ
ร์คมาก
เลย
ปาร์คดีเจลีดีเจคิม
เอ โอ เอ็ม จี
อ่าครับดีเจซิมอน
อ่า
อ่านี่ก็เด็ดสามทุ่มโทรมา
สามทุ่มมาแล้วเดี๋ยวเราต้องรอดูกันว่ามันขนาดไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้เฮ้ยเราอยู่ตรงนี้แล้วใจเราเนี่ย
อ่าครับ
ใจมันอยู่ข้างในแล้ว
มันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะมันอยู่ที่น้องๆขาวๆที่เดินผ่านไปผ่านมาตรงเนี้ย
คือจะบอกว่าแต่เพิ่งไม่เต๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำงานก่อนทำงานก่อน
คือจะบอกว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นผู้หญิงอ่ามายังไงครับคุณพร้อมหรือเปล่า
พร้อมมากพร้อมมากตอนนี้พร้อมเข้าในแล้ว
น้องมาร์คพร้อมขนาดไหนครับ
ให้โชว์สเต็ปเหรอ
ขอโชว์เต็มหน่อยฮะ
รอรอบิวอยู่
Hey yo, excuse my Thai style.
อวดฉลาดสินะ
มาแล้วครับเทศกาลที่เจ๋งที่สุดเปียกปอนที่สุดฮอตที่สุดในเกาหลีเทศกาลที่ผมถูกใจที่สุดด้วยเทศกาลมาแต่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  Water Bomb นะฮะจัดมาแล้วทั้งหมด สี่ ปีนะครับ โดยจัดขึ้นในช่วงหน้าร้อนช่วงซัมเมอร์นี่แหละ เดือนกรกฎาคมนะครับ ซึ่งจะมีโชว์จากศิลปินดัง ดีเจสุดฮอตมากมายตอนที่ไปเนี่ยมีเจปาร์คมาด้วย โอ้โห เป็นคนที่ผมชื่นชอบมาก มีการแบ่งทีมนะครับเป็น สอง ทีม สีน้ำเงินแล้วก็สีแดงทั้ง สอง ทีมเนี่ยก็จะมีคนที่คนเกาหลีเนี่ยเขาก็ซื้อปืนฉีดน้ำกันไปยิงใส่กันเออแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในการยิงระเบิดน้ำแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เรียกได้ว่าเข้าไปในงานเนี่ยไม่มีทางที่จะไม่เปียก เปียกทุกจุดแน่นอน โดยในงานนะคะจะมีการบริการฝากของก่อนเข้าด้วย และก็ไม่มีการใช้เงินสดต้องใช้การ์ดเพราะเวลาเราเข้าไปในงานเนี่ยมันจะมีการเปียกเกิดขึ้นดังนั้น เขาก็จะไม่ให้เราพกเงินเข้าไป ส่วนคนที่ทำของหายโอเค ไม่ต้องกลัวเลย หลังจากงานจบนะครับเขาจะมีเว็บไซต์ให้เข้าไปเช็คอินด้วย จะมีอัลบั้ม Lost and Found ให้ไปดูของที่คุณทำตกเอาไว้โอ้โหแบบเขาเรียกว่าที่เกาหลีเนี่ยเขาเป๊ะมาก งานนี้นะครับผมบอกเลยว่าสายตื๊ดสายฮิปฮอปสายเที่ยว สายชิล ห้ามพลาดเด็ดขาดและที่สำคัญนะครับ สาวๆ ตุ้มตุ้ม ตึม หืม
ตื่นจากความฝันอันงดงามที่ผ่านมา ลืมตามองหาความเป็นจริงอยู่ข้างหน้า มันอาจเป็นทุกข์ที่ยากเกินจินตนา มามาเข้ามา มามาเข้ามาดานากันเข้ามา
นี่เข้ามาจุดแรกเลยนะครับก็เป็นจุดฝากของครับ
ครับ ใช่แล้วครับใครที่เอากระเป๋ามาเนาะ
ใครที่เอาสัมภาระมาใช่ ฝากไว้ตรงนี้เพื่อความปลอดภัยไม่สูญหายไม่ไม่พัง
ใช่ฮะไม่เปียกแน่นอน
ระบบที่นี่เขาเป็นระเบียบจัดการที่ดี
ใช่แล้วครับ
มากเลย
ยอดเยี่ยมฮะ
โอเคครับไปลุยแล้ว
แต้ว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 มาอีกแล้ว งาน Water Bomb สงครามปืนฉีดน้ำ คราคร่ำด้วยสาวสาว เสียงซาวอย่างอลัง แดนมนต์ขลัง กำดาวกระฉูด ลานสัปยุทธวารีดำเนิน แต้ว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 โอ้กระจกกี่ด้านเนี่ย งาน Water Bomb การห้ำหั่นห่ำหั่นห่ำมามาห่ำมาห่ำมาห่ำโอ้การต่อสู้ของสงครามปืนฉีดน้ำทั้งฉีดทั้งยิงทั้ง dance กันยับเลยเอาใครใครเต้นก็เต้นกันไปใครใครฉีดก็ฉีดกันไปสบายสบายใจกันแสนสุขกายเย็นชื่นใจเมื่อมางาน Water Bomb เอ่ย หัวเชื่อมหัวชุ่มกันเลยทีเดียว ภารกิจสินะ ภารกิจสินะ ภารกิจแรก เอาแบบเบาๆ พอเป็นกระแสแล้วกัน เมื่อมาถึงงาน Water Bomb พวกคุณจะต้องเปียกเพื่อปรับอุณหภูมิของร่างกายให้ทนทานต่อความเปียกแฉะนะเนอะเนอะนะ <laughs> โดยวิธีก็คือ กระโดดลงไปในสระอย่างรวดเร็ว ใครที่ลงสระทีหลังถือว่าเป็นผู้แพ้ไปจ้ะป้า
เมื่อกี้นะครับได้ผู้แพ้ไปแล้วนะคือน้องมาร์ทเองนะครับแขกรับเชิญของเราครับผมก็วิบทลงโทษเนี่ยก็คือให้น้องมาร์ทเนี่ยไปยืนบนห่วงยาง แล้วเต้นให้ได้ จะขึ้นยากเลย แล้วคือเราต้องไปเต้นด้วยนะฮะ
กลับมาแล้วครับน้องพี่อยากจะมาเชิญทางนี้ไปด้วยกันเลยไป เปิดเพลงดังๆให้เบสบัมบูมบูม มันทนไม่ได้จะขาดใจตายจะอยู่ยังไงทำไมไม่เสียงดนตรี กำแพงแทบพังลำโพงดังตูมตูม หงุดหงิดงุนงานหัวสมองฟุ้งซ่านเรามาฟังเพลงกันมันก็หายทันที
จะบอกว่าภารกิจเนี้ยถือว่าผ่าน
ดูลีลาการสื่อสารอารมณ์มาโอ้โหวาดลวดลายสื่ออารมณ์ขอสาวเต้นอย่างนี้ และมาถึงตัวความหวังที่มีภาษีดีที่สุดในตอนนี้ ไอสื่อนายแบบที่ผ่านรันเวย์เกาหลีมานะไม่ถ้วนจ้ะ แล้วก็มาดูบาสกันบ้างนะฮะ แก้ตัวอีกทีโดยใช้กลยุทธ์เดิม เพิ่มเติมคือความบ้าบิน สปีกปังจนฝรั่งว้าวกับอิงกู